ต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชาวสุราษฎร์ธานีดีใจครับพร้อมต้อนรับนายกรัฐมนตรีตรวจราชการที่อำเภอไชยาในขณะที่ผู้ได้รับมอบหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปกสี่ศูนย์หนึ่งดีใจเพราะได้มีความมั่นคงในที่ดินทำกินครับ เที่ยงวันนี้ของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ว่าการอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ตรวจราชการและเป็นสักขีพยานในการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปกสี่ศูนย์หนึ่งจำนวน เจ็ดสิบห้า คนในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีโดยมีประชาชนทยอยเดินทางเข้าพื้นที่ตั้งแต่ก่อนเที่ยงส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรเดินทางมาจากหลายอำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อต้อนรับนายกรัฐมนตรีครับ ด้านนายมนตรีภูสินทองเกษตรกรชาวตำบลทุ่งอำเภอไชยาหนึ่งในผู้ได้รับมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปกสี่ศูนย์หนึ่งกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้รับเอกสารที่ดินทำให้รู้สึกมั่นคงในพื้นที่ทำกินของตนเองครับ
ส่งผลดีผมว่าหนึ่งก็ คือเป็นเป็นสิทธิทำกินที่มีความมั่นคงนะครับ ก็คือซึ่งไม่เทียบเท่ากับโฉนดหรือนสสามแต่สปกนี่ถือว่าเป็นสิทธิครอบครองของเรา ที่แบบ คนอื่นเขาจะมา เอาไว้ไม่ได้ ครับ กับผมซื้อขายกันไม่ได้นะก็ ก็ซื้อ ถ้าสมมติวันนั้นก็คือให้เฉพาะใน ในครอบครัวฮะก็รู้สึกว่ามีความ ภาคภูมิใจฮะ ภาคภูมิใจที่ว่าผู้บริหารของประเทศ เขาเขาเห็นความสำคัญถึงถึงตรงนี้ฮะ ครับ ก็ รัฐบาลชุดนี้ผมก็บอกว่าผมก็มองว่า ทำเพื่อประเทศชาตินะฮะก็ก็ครอบคลุมเรื่องราคา ราคาปาล์มราคาย่างราคาพืชผลเกษตร ที่ชาวบ้านเขาได้รับผลตอบแทนมา มีการประกันราคา ราคาปาล์ม ปาล์มที่ว่าประกันอยู่ราคาสี่บาทก็ทำให้ชาวบ้านไม่มีไม่เดือดร้อนนะครับ ครับผม
ซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีครับได้ลงพื้นที่ที่บริเวณอำเภอไชยาเพื่อติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายงานและสถานการณ์ล่าสุดได้ที่
ใช่ค่ะ
NBT South ของเราครับ
ใช่ค่ะ